การที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้นั้น ไม่ใช่มาจากคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่ต้องมาจากความร่วมมือของทุกคนในชุมชน นี่คือแนวคิดของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ที่นำพาชุมชนแห่งนี้ไปสู่ความเข้มแข็ง และความเป็นเมืองที่น่าอยู่ ตามนโยบายที่ได้ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในส่วนของเทศบาลเมืองน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับในเรื่องของนวัตกรรม1+10เนี่ยนะครับก็คือส่วนหนึ่งของพนักงานเจ้าที่ของเทศบาลซึ่งรวมตัวกันนะครับแล้วก็เข้าไปดูแลในชุมชน
1+10 นวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อเมืองที่น่าอยู่ คือการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริง โดยกิจกรรมต่างๆ นั้น เป็นกิจกรรมที่เน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม เสริมสร้างทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพ และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
สำหรับในส่วนของคอทีมที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับมันจะทำให้เข้าไปสู่ระบบกระบวนการอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเองคนในชุมชนเองนะครับแล้วพวกนี้ก็เหมือนกับลูกหลานคนในชุมชนเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกโดยตรงๆนะครับเราก็รับความคิดเห็นต่างๆตรงนั้นเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับสูงสุดแล้วสามารถตอบสนองต่อชุมชนได้
และนี่คือความเข้มแข็งของชุมชนที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยมีการขับเคลื่อนด้วยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น อีกทั้งแรงสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยทำให้นวัตกรรม 1+10 เป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์และพัฒนาให้ตำบลวังน้ำเย็น เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างแท้จริง